คิวค่ะพัลล่าสวยอ่ะอะออ่่อ่ะอะออ่ะอ่อ่อ่ะอนะ่ะอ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 ่อ่ะ จะไปไหนกันเนี่ยอ๋อตัน้องขับรถน้อจะขับรถไปไหนกันครับไปเม็กซิโกไปเม็กซิโกเหรอครับครับแล้วคนข้างหลังเป็นคนนั่งราคาตั๋วเท่าไหร่เนี่ยจ่ายตังค์ยังโทนี้เป็นคนขับเหรอใช่ครับคูโอ้ไปเม็กซิโกโทนี่ไปเม็กซิโกคิดดูไปเม็กซิโกโอเคทางเดียวกัน let's go